ปิดเว้ยบังปิดอัสสลามุอะลัยกุมครับ บังลี่อยู่บ้านปะจ๊ะ
อยู่ครับอยู่ครับ
เดี๋ยวจะเอาไม้ไปให้ลอง
เอามาดิมาดิ
เออเดี๋ยวจะไปเยี่ยมด้วยบังลี่สะดวกป่ะนี่
มา
นี่นี่
นี่คือเผยแพร่ใช่ไหมเนี่ย
เผยแพร่แล้วเนี่ย
โอเคจ้าคิดถึง
แล้วเมื่อกี้ไปไหนมาโทรหาลูกสาวบอกไปข้างนอกมา
ไปซื้อวัตถุดิบ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าไปออกแคมป์แล้ว
อ๋อ
ไม่ไม่ยังยังยังเดี๋ยวอาทิตย์เรารอเรารอเรื่องของพายุอะไรอีกแป๊บนึง
อย่า
อ๋อแล้วแล้วมีข้าวเลี้ยงปะจ้าวันเนี้ย
อ๋อ
ข้าวนะมีแต่กลับยังไม่มี
โอเค ได้บังทำกับข้าวให้กินหน่อยเดี๋ยวผมเอาวัตถุดิบสินทรไป
จะเป็นเรื่องกันใหญ่เดี๋ยวจะกินกันไม่เลิกอะไรอย่างนี้
เออโอเคได้บังยีโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ตะกี้ลูกสาวบอกว่าบังออกไปไหนไม่รู้เห็นโทรคุยกับคนชื่อกิ๊กอะไรอ่ะ
กิ๊กใครกิ๊กใครกิ๊กใคร
มีจ้าจ๋าด้วยลูกสาวบังบอก
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
จ้าตะกุ้มจ้า มึงหายแล้วไง อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองฮาลองชิล
วันนี้มาทำอะไรวะ
วันนี้เรามากินข้าวบ้าน เอฟ ซี และ
เอฟ ซี เราอะนะ
เอฟ ซี เรา
เออเขาอย่างตัวยงเลยอะ
ตัวยงไอ้ตัวนี้ชอบแชร์ตัวนี้ชอบเข้ามาป่วนแล้วก็เราพกนี่มาให้เขาด้วยผลิตภัณฑ์จากสินทรเป็นเนื้อโหนกสไลด์ให้เขาทำกับข้าวด้วยเพราะว่าได้ข่าวว่าเขาเนี่ยคร่ำหวอดเรื่องการทำอาหาร
เออ เออยอดคนดูเขาน้อยกว่าเราเยอะเลย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดให้มันอับอายมากไปกว่านี้เลยนี่เนื้อสินทรเว้ยผลิตภัณฑ์ของสินทรสเต็กเฮาส์วันนี้มีเนื้อทุบมาแบ่งเขาด้วยสโลแกนของเขาก็คือนุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินทร
เดี๋ยวเสียงจะไม่เข้าเขาป่ะ
นี่เสียงเข้าลั่นตื่นเต้นวันนี้มาบ้านเขาตื่นเต้นมึงมึงรีบปะเนี่ย
รีบเลยหิว
รีบมึงหิวเหรอเอออันนี้มันเป็นน้ำยาเคลือบรถไฮด้าซิลพอนิยีบางยีล้างรถเสร็จปุ๊บแล้วก็ฉีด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 เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเช็ดปุ๊บเนี่ยรถมันจะเงาแล้วก็ปกป้องอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะปกป้องรถนิยีอ่ะจากยางมะตอยจากก้อนหินจากไอ้น้ำที่มันตกค้างอ่ะสำหรับคนรักรถเนี่ยต้องสบถว่าเฮ้ยรถมึงนี่มันคีนสแควร์นี่วายหวังถ้าฉีดแล้วมันก็จะลื่นไง
เออ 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 ลื่นไง
ลื่นปื๊ดเลย
อ้าวแล้วถ้าไม่ลื่นอ่ะแล้วถ้าไม่ฉีดแล้วถ้าไม่ฉีดอ่ะ
ลื่นปื๊ดมันเคลือบรถจากไอ้น้ำถ้าไม่ฉีดนี่ไงยังอยู่อย่างนี้แต่รถกูมันเอียงไอ้เฮ็ดรถกูมันเอียงเอออันนี้เพื่อนเราที่เรากำลังจะมานี่
เอาไหน เอฟ ซีเรา
เอฟ ซี เราคราวนี้มันไปปึ๊บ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 พอฉีดไปปึ๊บมันจะไหลหมายความว่าพวกไอ้น้ำพวกยางมะตอยเนี่ยมันจะไม่เกาะรถหาซื้อได้ใน
เอายังไง ไหลเว้ยไหลเว้ยเลย
Shopee แล้วก็มีโค้ดส่วนลดสำหรับซารานองด้วยนะ
เอาแว็กไปใต้นี้เปล่า
ไม่มีมีแต่พุงนี่ไม่ได้ทา
เช็ดให้เขาดูเช็ดให้เขาดู
ไม่ได้ทาก็เช็ดแล้วล่ะ
เนี่ยเช็ดใต้นี้ว่าไม่มีแว็ก
นี่ไม่มีนี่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 
ของจริง
อ้าวลื่นเอาปล่อยลื่นใหม่
ปล่อยลื่นเดี๋ยวจะปล่อยลื่นปล่อยลื่นมึงดิเฮ้ยแม่งคาใจว่ะมึงดิแม่งนี่
เอาไม่ไหลอ่ะ
ไม่ไหลดิเพราะฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็ดไง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นนี่
เฮ้ย
ไหลปะล่ะบังลี่ไหลปะล่ะคีนสแควร์ไงเอออันนี้น้ำยาเคลือบรถเขา
หาซื้อยากไหมเนี่ย
ใน Shopee ไงบังลี่
กดเข้าไปก็
กดเข้าไปก็ไปหาดูเอาเลย เอฟ ซี ปะเนี่ยนี่เขาบอกว่าเขาอยู่ข้างลี่แต่เขาไม่ค่อยชอบครัวข้างแคมป์ชอบซารานองเว้ย เฮ้ยเอ้าบังลี่บอกไอ้ห่าล่ะ บางยีตัดสุนัตยังตัดแล้วนะมีลูกมีหลานนะผมอยากแนะนำนี่อัสลาเมดิคอลคลินิกเป็นเครื่องขลิบไร้เลือดกระจูหรือว่าแจมของลูกหลานบางยีเนี่ยจะ happy เลยพอเราตัดเสร็จ เฮ้ยบังลี่ถ่ายต่อเว้ย แล้วบังลี่ไม่ยอมใส่อ่ะฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้เว้ย
อ๋อนั่นอยู่บนหัวเขาอยู่บนหัวเขา
อยู่บนหัวแต่ว่าไม่ยอมใส่ใส่แต่กางเกงแบบเนี้ย
สปอนไม่เข้า
เอาสปอนไม่เข้าดิ
สปอนเข้าหน่อยเข้าหน่อย
ใหญ่แล้ว
เอาแต่เอาใหญ่เข้าหน่อย
ต้องมาแล้ว
โตเบ้มาดิ ครัวข้างแคมป์อ่ะเขาก็จะชิงชงชังชิงชงตลอดเวลาเลยแต่เรายังไม่เคยรู้ตัวตนของเขาเลย
แต่จริงๆเรามาหาเขาบ่อยแล้ว
เรามาหาเขาบ่อย
แต่เรายังไม่เคยจริงจังไง
ยังไม่เคยจริงจังกับเขาสักทีเขาก็ชวนเราคุยสี่ชั่วโมงไอ้เฮ็ดไอ้เหี้ย
มากี่ทีเขาก็ ไม่ได้อะไรเลยมา
ตั้งแต่บ่ายโมงยันห้าโมงเย็นไม่ได้อะไรเลยวันนี้ขอทำคลิปตั้งแต่ต้นเลยเออเราจะมารู้จักตัวตนของผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาชอบการกางเต็นท์เขาชอบการทำอาหารแล้วเขาก็ชอบถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นบริบทของเขาในอีกมุมหนึ่งมุมที่ไม่ต้องพูดอะมุมที่การสื่อสารใช้การเล่าเรื่องโดยภาพ
มันเป็นสากลเลย
มันเป็นสากล
ใครก็ดูได้
คลิปเขาอะสูงสุดยี่สิบล้านป่ะ หลายร้อยล้านไอ้เฮ็ดไอ้เหี้ยอุ้ยหน้าเขาจริงจังเลยหลายร้อยล้านเพื่อที่น่ารักของเราน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่สิบสี่ล้านบางที่เคยกินไหม
ขิงเลย ขิง
เคยชิมอยู่พักหนึ่ง
เนอ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ไม่ค่อยมาหาผมแล้วหลัง
เอ
นี่
อลากดราม่าเฉย อืมวันนี้บางลี่เขาจะทำต้มผักกาดดอง
เขาใช้เนื้ออะไรวะ
ใส่เนื้อสินทรไงของเราเออเราเอามาให้เขา
จริงปะเนี่ย ไหนเดี๋ยวดูดิเนื้อไหนวะ
นี่ไงนี่นี่นี่เป็นเนื้อหั่นอันนี้เราเอามาให้เขาหั่นไปแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างชิลวันๆอยู่แต่บ้านเนี่ยเนี่ยเพื่อนเขาได้ยินปะ
อ๋อ
เห็นปะ
หมู
หมูนางดิ ฟิงฟิงเดี๋ยววันนี้รู้เรื่องเนี่ยวันนี้เขากำลังจะทำต้มผักกาดดองแล้วเราก็อาจจะไปอยู่ในนั้นด้วยเว้ยอยู่ในคลิปของบังลี่บังลี่ผมอยู่ในคลิปปะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมี
นี่บังลี่บอกเดี๋ยวกูดันเดี๋ยวกูดัน
นี่นี่ ด้านที่อยู่ตรงกางเกงในนะ
ไม่ใช่ดันไข่ดันเลย ไอเฮดมึงอย่าเล่นแกขึมนะเว้ย จริงๆแล้วแกเป็นคนขึม ลั่นหรือฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแต่วันนี้คุยนิดนึงว่าเอ้ยประสบความสำเร็จยังไงทำอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยว่าไม่ได้เรื่องหรอกอยู่เนี่ยแหละ พี่บอกว่ามึงอย่าเสียงดังตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่อันนี้กำลังหั่นหั่นหั่นผักกาดดองที่เราเห็นในนั้นน่ะมันจะเป็นแบบซูมเล็กๆเลยหั่นผักกาดดองเนี่ยเขาหั่นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้บ่ายสามแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยซูมไปซูมมาเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งแล้วผักกาดดองเข้าดิเข้าเหี้ยเข้าคลิปเขาไอ้สัส
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิช็อตเขาโคตรเยอะเลยดูดิงานโคตรละเอียดอะงานละเอียดมึงดูดิไอ้เหี้ยนี่นี่ดารามาดารามา นี่นี่นี่เขาผลักเตาแก๊สให้เข้ามาแล้วมาเขาจะจริงจังเลยกรีดมีดอย่างเดียวแปดล้านคนดูไอ้เหี้ยกรีดมีดแปดล้านมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
สอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองไป นี่นี่นี่ เฮียเฮีย โออินบอกว่าเฮ้ยเข็นแก๊สแค่เนี่ยแค่เข็นแก๊สเนี่ย แค่เข็นแก๊สแค่เนี่ย พันหนึ่ง
อ๋อเลยค่าตัวสุดขึ้น
ค่าตัวโคตรแพงเลยนี่นี่นี่ดูดิตัวนี้แหละไอ้ตัว นี่ ไอ้เขามีทีมไม่พูดไม่อะไรนะระวังทำงานห้ามพูด นี่อันเนี้ยเนี่ยคลิปล้านวิวนี่เปิดแก๊สปุ๊บ กำลังจะยกหม้อกำลังจะยกหม้ออันนี้เป็น
เสียงเข้าเสียงเข้าเสียงเข้า
เป็นช่วงไฮไลท์เดี๋ยวเสียงเข้าเบาๆเบาๆเบาๆมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อืม นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่เอ้าจบ นี่ นี่จบไอ้ชางนี่เฮ้ยเอ้าเอาไอ้เหี้ยแก๊สรั่วเฮ็ด แก๊สรั่วไอ้ อุ้ยอุ้ยอย่าเสียงดังไอ้ ว่าอินแก๊สรั่วยังก็ ยัง
The show must go on
The show must go on แก๊สรั่วเหม็นแก๊สไฟลุกสลงอะไรเนี่ยห้ามขำห้ามพูด
น้ำขำเลยดูไม่ขำเลยตอนนี้
ดูว่าอินดิว่าอินโดนอบรมมาจากลุงเขาอย่างดีนะเนี่ยปาลี่เขาก็จะไม่พูดเขาจะขยับหน้าขยับหน้าเขารู้เรื่องอ่ะโอเคโดนปาลี่บอกว่าหลบไปก่อนหลบออกฉากก่อนอย่ามายุ่งเครียดปะไม่เครียดอ่ะ ว่าอินอยู่ปอเลยนะปสองเครียดกับการเรียนแล้วมาเครียดกับปาลี่
วันนี้เขาให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ทำอะไรทำไป สามสิบเค
คลิปคลิปเท่าไหร่คลิปเท่าไหร่
สามสิบเคเบาเบาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถ่ายฉากต่อไปนี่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 สักกระเบือกำลังจะเข้าไปกระเทียมโอ้ยทุบอย่างนี้เลยนะทุบอย่างนี้เลยทุบอย่างนี้เลยเขาทุบอย่างนี้เลย
เทเข้าไปเทเข้าไปในหม้อ พอ เราจะเหลียวมาคน ใหญ่
กูดูการถ่ายทำสามนาทีคลิปที่ออกอะเครียดดูเครียด
จริงจังนะ
เบาๆเบาๆระหว่างเนี่ยคนแถวนี้เขาจะเสียงเบาๆหมดว่าองค์ว่าอินเนี่ยว่าอินจะไออะต้องบอกปารี่ขออนุญาตไอค่ะขออนุญาตไอ
ก็คือถ้าสมมติว่าวันที่บางที่ถ่ายอะถ้ามีงานสู้เราอะไรต้อง cancel
ต้อง cancel งานสู้เรารถหาเสียงรถกับข้าวรถกับข้าวเขาจะให้ตารางบางลี่เขาจะให้ตารางเวลาเลยมึงเข้าได้วันไหนกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวอย่างเงี้ยไม่ได้เยี่ยมมึงโดนเผา
ไม่ได้เลย
บางที่ของขึ้นมึงคนเผา
เออ
นี่แล้วว่าอินเนี่ยเขารู้งานจะเป็นอย่างนี้ตลอดพอเรา working woman แต่พอเราออกจากงานออกจากการถ่ายคลิปอะปกติปาลี่ครับปาลี่ครับอยากได้ตัวดูดครับอยากได้ตัวดูดครับแต่ถ้าตอนเนี้ยงานคืองานใช่ไหมว่าอินใช่นี่นี่ห้ามยิ้มห้ามยิ้มเฮ้ยได้
ปกติเออ เออ เออ งานคืองาน
relax เว้ยได้เห็นรอยยิ้มจากบังลี่แล้วเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องร้อน ไม่เครียดแล้วเฮ้ยตอนนี้คือเวลา relax แน่บังลี่นี่เครื่องร้อนก็ต้องพักผมดูจากตะเกียบประมาณสัก ห้าสิบหกสิบช็อตได้ขยับนู่นขยับนี่ทำนู่นทำนี่
พูดแต่ว่าอินมืออาชีพเลยนะ
ว่าอินมืออาชีพสั่งนู่นทำนี่สั่งนี่ทำนี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่ยิ้มทีคนกดไลค์สี่พันนี่
คือสั่งอะไรทำได้หมดเลยอ่ะ
หนูทำเพื่ออะไร
ทำเมื่ออะไร
นี
นี่่
ทำเพื่อเงินโคตรชัด
ชัดเจน
นี่ว่า อี พี เดียวไม่พอแน่เลยต้อง อี พี สองว่ะรายละเอียดเขาเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวนั่งคุยไง
เออวันนี้ behind the scene นิดนึงเว้ยโอเคประมาณนี้นะสำหรับการทำ
เออ เดี๋ยวรอกินเลย
เดี๋ยวรอกินเลยดีกว่าโอเค
เออ
แล้วเจอกันซารานองฮาลองชิล
นี่หน้าเขาซีเรียสเลย